หนึ่งปีก็มีเพียงครั้งเดียวนะจ๊ะ บิ๊กบุญอย่างนี้ในวันคุ้มครองโลก ที่เราจะได้มีโอกาสได้ทำบุญกับพุทธบุตร เป็นเครือนแสนสองหมื่นกว่าวัด ทั่วประเทศ เพราะว่าโอ้กว่าจะไปกราบอาราธนาท่านมาได้เนี่ยไม่ใช่ง่ายเลย ต้อง กราบอาราธนาท่านล่วงหน้า หนึ่งปีเลย นี่นะจ๊ะ เพราะท่านมีภารกิจมาก มากมายทีเดียวแหละ แต่ก็ท่านเห็นความตั้งใจที่ดีของพวกเรา ที่อยากจะได้บุญใหญ่ท่านก็มา เป็นเนื้อนาบุญให้กับพวกเรา ฉลองศรัทธารักษาศรัทธาของเราด้วย ข้ามน้ำข้ามเขาข้ามทะเลก็มีนะ ที่มาเนี่ยอยู่ที่เกาะข้ามมาเลย มาเพื่อเรา ให้ความสะดวกกับเราที่เราไม่ต้องไปหาท่านในครบ สองหมื่นกว่าวัดทั่วประเทศ เพราะว่าณวันนั้นไม่ทราบจะถึง สองหมื่นวัดหรือเปล่าเพราะว่า
สี่
<laughs> ราชสีห์ก่อนนี่นะ เพราะนั้นท่านมาแล้ว